บ
โอ้อยู่สนามกอล์ฟได้ยินเสียงลมอู้อู้เลยอะ
ว่าไงครับ
ฝนไม่ตกแล้วคะเนี่ยกอล์ฟกอล์ฟพี่อะ
โอ้โหแดดร้อนมากเลย
ตัวดำเลยละสิระวังนะออกรายการดำเมี่ยมเลยนะ
ไม่หรอกบล็อกยังดีเลย
บอกอย่างนี้
บล็อกบล็อกหน้าสามชั้นเลย
บอกหน้าด้วย
ใส่หน้ากากเล่นด้วย
โอ้กลัวดำมากเลย
หน้ากากทุเรียนหน้ากากทุเรียนดูหรือเปล่า
โอ้มีมีเปล่าไทย
The The Masked Singer ดูกัน The Masked Singer หน้ากากทุเรียนน่ะ
อ๋อ อุ้ยตายละมีเวลาไปดู The Masked Singer ด้วยเหรอฮะ
ไม่ได้ดูเหรอ โอ้โหดู YouTube ก็ได้
อุ้ยตายละ โอ้
อืมให้ทันสมัยหน่อย The Masked Singer
โอ้โหคนเราโอ้โหลืมวัยเลยนะเนี่ย
<laughs> เอาแต่เขาเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์มากนะเขาร้องเพลงได้แบบ มีนักร้องเมืองไทยที่แบบว่า ร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ใช่ไหม
จริงเหรอไม่เคยดูที่ไหนยังไงช่องไหนอะไรอ่ะ
จริงๆไปดู YouTube เลยคีย์เข้าไปดูเลย The Masked Singer ดูเมื่อเมื่อคืนจะมีหน้ากากจีโจ้ร้องเพราะมาก
โอ
หน้ากาก้ทุเรียนร้องเพราะมาก
โอ้นั่งอ่านนิยายนี่ขอพับคออ่อนเลยติดนิยายอ่ะ
ก็หุ้นก็จะไปทำอะไรมันล่ะก็หุ้นวันนี้เป็นแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ
เชิญค่ะ ค่ะ
การขึ้นต่อจากนี้ไปต้องไม่มีวอลุ่มสองก็คือว่าห้ามลงต้องขึ้นต่อทุกวัน
ค่ะ
ถ้าเรารู้สูตรแบบนี้ นะครับเมื่อวานขึ้นมาถูกแล้วนะครับ
อืม
ไม่ผ่านหนึ่งห้าห้าแปดจริงไม่ต้องผ่านถ้าผ่านวันนี้ขึ้นไปแล้ววันนี้บวกไปสิบจุดวอลุ่มเยอะจบนะฮะ
ค่ะ
ต้องขึ้นแบบไม่มีวอลุ่มนะฮะโดยเงื่อนไขก็คือทำไมขึ้นแบบมันคือหนึ่งคนไม่ขายสอง
อืม
sentiment ดี นะครับเงินพร้อมที่จะผลักขึ้นไปขายข้างบนเมื่อวานซื้อมาเยอะนะครับต้องผลักขึ้นไปขายอยู่แล้วแต่การขึ้นต้องวนตัวขึ้นตัวไหนขึ้นแล้วไม่ขึ้น
อืม อืม
แต่หุ้นเป้าหมายดูดีๆที่ผมบอกไว้นะฮะ หุ้นเนี่ยเป็นหุ้นเป้าหมายที่จะทำ window dressing มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ตัวไหนลงมันก็จะไม่ลงนะครับ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ ก็ดูปูนใหญ่ไว้หน่อยปูนใหญ่ก็เป็นตัวที่อาจจะต้องทำด้วยนะฮะ
ปูนใหญ่
แต่ปูนใหญ่ไม่ถึงว่าอาจจะไม่ต้องได้ทำเยอะอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าราคาปูนใหญ่มันก็ขึ้นมาเยอะนะครับ
ค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะปูนใหญ่ อ๋อปูนใหญ่ก็ห้าร้อยห้าร้อยสาม
ครับแล้วก็เราก็ เราไปดูตัวเล็กๆที่มันอยู่ข้างล่างนะครับ
อืมอืม
พอดีไม่เมื่อวานไม่ได้แนะนำในรายการนี้ก็แนะนำรายการอื่นไปนะครับพอดีก็ขอมาก็ให้กับไปตวง บี อี เอ็ม นะฮะ
อืมอืม
เบมนะฮะก็โอเคก็ขึ้นมานะฮะ
อืมอืม อืมค่ะ
แล้วก็ก็ไม่ซื้อแล้ว <laughs> ขึ้นก็ไม่ซื้อแล้วจำไว้เลยสูตรตอนนี้นะ
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าขึ้นไม่ซื้อไปดูกราฟว่ามันขึ้นมายังขึ้นไม่ซื้อถ้าลงซื้อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะเออ
แล้วก็อดทนนะฮะอดทนรอนะฮะ
ค่ะอดทนรอ
ใช่วันนี้ก็จะเจออีกแล้วนะวันก่อนทุกคนเจอผิดเจอ อ่า จี แอล ไปวันนี้ก็เจอ เอ เจ ดี มาอีกแล้วนะ
<laughs>
โดนมาอีกแล้วมันจะโดนไปเนี้ยแบบว่าเล่นได้มานะโอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เจอไปแจ็คพอตไปตัวหนึ่งตึ้งโดนเลย
เออ
เอาละหมดไปแล้วกูเล่นมาโอ้โหนี่สองวันวันนี้มาโดนแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ไม่ได้อะไรเลยเล่นแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ได้ความมันแน่นอนนะครับ
อืม
แต่ในเรื่องของเงินเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับ ปีนี้ถ้าใครเล่นแล้วพอร์ตที่เกินยี่สิบล้านและกำไรสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเก่งมาก
ค่ะค่ะ
เก่งมากนะฮะ
อืม
ก็เล่นน้อยๆนะครับเล่นน้อยๆรู้ว่ามันจะขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อย อะไรแล้วแต่เล่นน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปก็ขายไปนะฮะ
อืม
ตลาดปีนี้เป็นตลาดเอาคืนนะครับไม่ใช่ตลาดแจกตังค์นะครับเจ้าดุนะฮะเจ้าดุทุกตัวเพราะเจ้าก็เหนื่อย
อ่าฮะ ค่ะ
เจ้าก็โดนไปเยอะในอมหุ้นไปเยอะแล้วนะครับใส่มาใส่มาหุ้นก็ไม่ขึ้น
โอ้โห นี่ลมอู้สู้เลย
อากาศดีครับที่นี่
อืม ค่ะ
ก็มาพักผ่อนบ้างนะครับ
อืม อ่ะ
แอดวานซ์เราก็ยังยังดีอยู่นะแอดวานซ์เราเนาะ
ทีนี้ แอดวานซ์ก็ยังบวกอยู่บาทห้าสิบ
อืมก็ stop loss ร้อยแปดสามร้อยแปดสิบ
ค่ะ
รอเทคโอเวอร์เมื่อถึงก็ร้อยร้อยแปดสิบนะครับ
อืม
stop loss ก็ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบนะครับซื้อแล้วดู stop loss ไว้นะครับ อย่าได้เยอะดู stop loss ถือไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่าอ่าไปแล้วไปแล้วเสียง
ก็ยัง พอตรงนั้นครับ
ของ
ลมแรงใช่ไหม
อ่า ลมแรงมากเลยอะฮะ
ทีเฟกก็วันนี้ก็ดูดีนะคุณม่อนไม่มีอะไรนะฮะทีเฟกก็ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะพี่ กรอบ
ส่วนทองคำก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ
เป็นอะไรนะคะทองคำ
ทองคำก็กรอบ short จะอยู่แถวๆเนี้ยหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ
short นะคะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเลยเนี่ยเป็นเป็น short เราขอให้ดูหน้างานนิดนึงนะครับ
อ่า
คือทองคำแถวนี้ผมว่าขา long เต็มอิ่มแล้วนะครับ
อ่า
เพียงแต่ว่าจังหวะ short มันตรงไหนแค่นั้นเองนะฮะ
อ่า
แต่ถ้าไม่ไม่มีอะไรก็ short ไปบางส่วนก่อนก็ได้ถ้ามันขึ้นมาแถวพันสองร้อยสามสิบนะฮะ
อืม
นะครับ แล้วจะลงไปจะไป short เพิ่มตหลุดพันสองร้อยยี่สิบก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
เป็น short นะอืม
แล้วก็ถ้าลงรอบนี้ก็จะลงหลุดหนึ่งหนึ่งพันสองลงไปเป็นหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะฮะ
อืม
นะครับคราวที่แล้วเราเราเรา short ไปที่หนึ่งหนึ่งสองสี่เจ็ดนะฮะแล้วลงไปพันสองนะฮะ ก็รอบนี้เราคิดว่า short เนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้วิธี short ต่ำเหมือนเดิมก็ได้พันสองร้อยยี่สิบก็ค่อย short นะครับ
อ่า
แล้วก็ลงไปได้อีกประมาณห้าสิบเหรียญนะ
อืม
แต่มันจะช้านะมันจะค่อยๆลงมันจะไม่ลงแล้วเร็วนะมันจะซึมละเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะปัจจัยกดดันมันมันที่จะมากดดันทองเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยมันก็ มันก็อีกนานนะฮะ
อ่า ค่ะ
นะครับเป็นตลาดตลาดทั้งทองคำทั้งหุ้นก็จะเป็นแบบซึมขึ้นซึมลงซึมขึ้นซึมลงนะฮะ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะรอเวลาลงมากกว่ารอเวลาขึ้นนะครับ
อืมยังมองว่ารอเวลาลงเหรอคะ
ก็ผมคิดว่ามันยังไม่หลุดพันห้าหรอกในเดือนนี้ก็ไม่หลุดนะฮะ
ค่ะค่ะ
เดือนเมษาผมก็ยังมองว่าไม่หลุด แต่สุดท้ายเนี่ยพอไตรมาสสามมาแล้วผมไม่รับรองแล้วมันอาจจะหลุด
อืม อ๋อ
ขึ้นไม่ได้มันก็ต้องลงนะฮะ
quarter สามนะคะช่วงมิถุนากรกฎาสิงหา
ใช่ใช่ ใช่ที่ cycle ที่ให้เนี่ยอย่าไปเชื่อมากนะฮะดูตามเทคนิคไปนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็หลุดไปแล้วยังขึ้นมาได้เลยหลุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าห้าสี่ลงไปก็ยังขึ้นกลับมาได้เห็นไหมฮะ
อืม
แสดงว่ามันเป็น sideway จริงๆนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วหุ้นก็ต้องไปดูรายตัวในขณะที่เห็น sideway แบงก์เทศทำ new high แอดวานซ์ทำ new high เห็นไหมครับ
อืม
เราไม่รู้ว่าแต่รอบที่มันขึ้นนะตัวไหนของจริงอ่ะแสดงว่าแอดวานซ์ที่ขึ้นจากร้อยสี่สี่รอบนี้แอดวานซ์เป็นของจริง
ค่ะแอดวานซ์ของ
นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นของจริงหรือเปล่าไงเรามารู้ตอนที่มันอยู่แถวๆนี้แล้วอ่ะ คือมันจะเห็นว่ามันเป็นดอกไม้งามเมื่อดอกมันบานแล้วอ่ะ
อืม
อันนี้คือความยากของของตลาดปีนี้คือมันไม่ได้ขึ้นทุกตัว
ค่ะ
แต่ละรอบเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวขึ้นเปลี่ยนตัวขึ้นซึ่งเรานึกไม่ถึงว่ามันจะต้องมาเล่นตัวนี้อะไรอย่างทำนองนี้นะครับ
อ๋อ เราก็ต้องปรับตัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เออ ก็ทิ้งไอ้ตัวไม่ขึ้นมาเอาตัวขึ้น
ใช่แต่ถ้าหุ้นมันขึ้นกระจายทุกตัวนะครับเงินมันเยอะแล้วขึ้นกระจายทุกตัวอันนี้เล่นตัวไหนก็ได้เนี่ยเขาเรียกตลาดที่มันน่าเล่นคือมันง่าย
ค่ะ
มันง่ายนะครับแต่ตลาดนี้ก็เรียกว่าตลาดมันยากนะฮะ
อืม
เซียนก็ยากนะฮะเราไม่รู้ว่ากลุ่มไหนจะเล่นตัวไหนจะเล่นเจ้าตัวไหนจะเล่นตัวเล็กตัวไหนจะเล่นอะไรเงี้ยนะครับเราไม่รู้เลย
อืม
เทคนิคก็บอกอะไรได้ไม่มากเพียงแต่บอกว่าเออถ้ามันลงมานะลงมาอย่างอย่างเราบอกว่าเออล็อกเล่ลงมาแถวสามบาทหกตังค์ซื้อไปอะไรเงี้ยนะครับแล้ว
ค่ะล็อกเลข
แล้วขึ้นขายตรงไหนก็ขึ้นมาคุณก็ขายไปเถอะไม่เกินสามบาทสามสิบหรอกเดี๋ยวมันก็ลงมาใหม่อีกแล้วสุดท้ายมันจะขึ้นไปสี่บาทเลยไม่มีใครรู้จริงๆว่าจะเป็นยังไงนะ
อืม
มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ
อ่า อ่ะ ก็
ครับ
ตามนั้นไป
ก็เดี๋ยวเรา คุยกันวันจันทร์นะครับ
คุยกันวันจันทร์ได้ไปตีกอล์ฟต่อ ขอบคุณมากนะคะลมโปร่งเลย
ตีกอล์ฟต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็สรุปในส่วนของคุณนิพนธ์นะคะ ในเรื่องราวของการขึ้น